สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่าเวลาเราเก็บผักสลัดออกหมดแล้วเนี่ย วิธีการเคลียร์โรงเราเคลียร์ยังไง แล้วฝา ถ้วยปลูก ถุงดำจัดการกันยังไง คลิปนี้มาดูครับ ง่ายๆไม่ยากทำแบบนั้นได้แบบนี้ได้แบบไหนไม่ได้ อาจจะฟังมาเยอะนะครับ มาดูครับ ผมทำมาก็อย่างว่า5 ปีแล้วในส่วนตรงนี้ของปี 66 ตอนนี้ฤดูฝนด้วย มันก็จะมีปัญหาเรื่องเชื้อราเรื่องอะไรต่างๆ มาดูครับวิธีการจัดการผมขออนุญาตสลับกล้องครับโรงนี้ฮะเก็บหมดแล้ว หมดเรียบร้อยเลย หมดเกลี้ยงเลย มาดูกันครับ ส่วนไหนต้องทำแบบไหนยังไง มาดูครับ อ้าวเหลือ2ต้น <laughs> หลงมาได้ไง อย่างนี้ครับคืออย่างฝาเนี่ย ควรจะล้างนะครับ แล้วอย่างพวกถ้วยปลูกเนี่ยฮะ พวกนี้ผมจะล้างด้วยการใช้ ผงซักฟอกล้าง ผมใช้ผงซักฟอกล้างนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็ตากแดด สัก2แดดแล้วก็ปลูก เพราะผมจะไม่ได้พักโรงนานเต็มที่ก็3วันแค่นั้นนะครับ เพราะผมต้องรีบเวียนปลูก ตรงนี้ส่วนตัวพวกฝาลังนะฮะ ก็จะล้างด้วยการใช้สายยางฉีดแล้วก็เอา แปรงซักผ้าถูออก บางทีผมก็ไม่ล้างนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นหลายคลิปผมเนาะ ถ้าผมรีบผมก็ไม่ล้าง อย่างนี้ผมก็แค่เอาสายยางฉีดก็เอามือถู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 เนี่ย <laughs> ผม เน้นง่ายจริง คือตรงเนี้ยควรจะล้าง ถ้าดูคลิปผมหลายๆคลิปบางทีก็ล้าง บางทีก็ไม่ล้าง ก็คือผมไม่มีเวลาผมก็ไม่ล้าง ผมก็ปลูกไปเลย แต่การที่ไม่ล้างมันก็เสี่ยงเชื้อรา แต่ผมคิดว่าเรื่องเชื้อราเนี่ยของผมลมโกรกดีโอกาสที่จะเป็นเชื้อรา ส่วนใหญ่จะเป็นจากความชื้น ผมก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ เพราะผมจะมีการฉีดไตรโคเดอร์มาทุกๆ3วันครั้งในช่วงเย็น ในเรื่องฝาลังผมก็แนะนำว่าควรจะล้างดีกว่า อย่างถ้วยปลูกเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะล้างกับ ผงซักฟอก ผมจะล้างแบบนั้น หรือเพื่อนๆคนใดล้างกับพวกน้ำยาที่เป็นพวกเดตตอพวกอะไรที่มีการฆ่าเชื้อก็จะดีกว่า แต่สำหรับผมผมแค่ ผงซักฟอกก็พอ และทีนี้มาดูตัวนี้ ถุงดำ พอเทน้ำออก ผมเทออกเลยนะครับ อยู่สวนเพราะผมไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะไปอะไรยังไง ข้างล่างผมก็เลี้ยงปลาปกติ ผม ไม่ได้มีเวลาถึงขั้นตักเอาไปรดอะไรอย่างอื่นหรอก เพราะว่าผมทำหลายอย่าง ถ้ามัวแต่ตักผมก็ไม่ทันเนาะ ส่วนใหญ่ผมจะเททิ้ง ถ้ามีเวลาผมจะตัก แล้วไปต่อกับตัวปั๊มให้มันดูดรสผลไม้ต่างๆในสวน แต่ส่วนใหญ่เลยผมจะเททิ้ง แล้วก็ตัวเนี้ย ถุงดำผมใช้ซ้ำครับ จะพลิกด้านไปมาไปมา คือเวลาเทออก เก็บไว้สักแดดหนึ่งมันแห้ง ผมก็สลับไปอีกด้านหนึ่ง ก็เติมน้ำปลูก ผมใช้วิธีแบบนี้ครับ ใช้ซ้ำได้ แต่ฤดูฝนแบบนี้ไม่ควรใช้ซ้ำเหมือนผมนะครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องพวกเชื้อราอะไรต่างๆ แต่อย่างว่าผมเชื้อราผมไม่กลัวเนาะ ผมรู้ว่าสภาพโรงเราเนี่ย ลมพัดผ่านแดดส่องถึงได้ดี แล้วก็ไตรโคโดมาคุมตลอด ผมก็จะไม่ค่อยกลัวเรื่องเชื้อราใบจุดสักเท่าไหร่ แต่ราใบจุดถ้าเป็นนี่อันตรายนะครับ ลามเร็วมาก ลามเร็วเลย ตรงนี้ แล้วที่สำคัญโรงก็ไม่ต้องให้มันรกเหมือนผมนะ โรงผมค่อนข้างจะรกดูเนี่ย เพราะมันเป็นดินเหนียว ดินเหนียวเนี่ยหญ้าจะขึ้นง่ายมาก แต่ผมก็ตามนี้นะฮะ ตามที่เห็นเนี่ยฮะ ทุกๆคลิป ตัดหญ้าบ้าง ไม่ได้ตัดบ้าง ทันบ้าง ไม่ทันบ้าง ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากตรงนั้น แต่สิ่งที่ผมจะเคลียร์ก็คือเนี่ยพวกใบกล้วยเนี่ย ที่ผมปลูกเป็นแนวกันลม แล้วก็ช่วยปรับสภาพแวดล้อมในช่วงฤดูร้อนเนี่ย ให้มันเย็นผมก็จะตัดใบออก ก่อนที่จะปลูกให้แดดมันแรงกว่านี้หน่อย เพราะใบกล้วยตัดไปแป๊บเดียวครับ เขาก็จะมาคืน เขาก็จะแทงออกมาคืน ไม่ซีเรียสตรงนั้น เพราะผมไม่ได้เอารายได้หลักที่กล้วย เพราะว่ากล้วยผมปลูกไว้เป็น อย่างที่บอกฮะ หน้าฝนแนวกันลม หน้าร้อนปรับสภาพแวดล้อมให้อากาศเย็น ตรงนี้ช่วยได้เยอะ หน้าร้อนสำคัญมาก ถ้าปลูกไม่ต้องปลูกชิดเหมือนผมนะ ผมชิดเพราะว่าพื้นที่ผมจำกัด ควรจะปลูกห่างสัก2 เมตร มันจะช่วยได้ดีมากในช่วงฤดูร้อน เพราะฤดูร้อนอย่างผมอยู่บุรีรัมย์เนี่ย มันร้อนมาก มันร้อนแห้งแล้งไม่มีลมไม่มีอะไรเลย ร้อนดื้อๆเลย ถ้าเพื่อนๆภาคใต้ร้อนไม่มีหนาวก็จริงนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆภาคใต้ได้เปรียบเพราะเขามีลมทะเลโกรก แต่อีสานไม่มีครับ ร้อนแล้งแห้งไปเลย ต่างกันตรงนี้ ก็ปรับใช้เอานะครับ ส่วนเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่มีปัญหาเจอปัญหาก็คอมเมนต์ถามได้ หรือ อยากโทรมาปรึกษาอะไรผมทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปที่ผมทำผักสลัดทุกๆคลิปนั่นนะครับ ผมไม่คิดตังค์หรอกครับ อย่างน้อยเพื่อนๆเอาแนวคิดวิธีการของผมไปปรับใช้ก็จะเป็นประโยชน์อีกระดับหนึ่ง เพราะว่าพื้นที่แต่ละคนแตกต่างกัน ไม่เหมือนกัน ก็ไปปรับใช้กันได้ครับ ในส่วนตรงนี้ไม่ยากสำหรับผม เพราะผมทำมาเป็นรายได้หลักมานานแล้ว มาดูทุ่งนาด้านนอก เดือนหน้าก็น่าจะออกรวงแล้วล่ะครับ ผมทำคลิปวันนี้วันที่ 31 สิงหาปี 66ครับ ฝนตกบ่อยครับ บ้านผมช่วงนี้ตกทุกเย็นเลย จะตกติดต่อกัน 5 วัน แล้วก็หยุดตกไป 2 วัน แล้วก็ตกอีกเป็นแบบนี้ บ้านผมจะตกดีหน่อยเพราะว่าที่ผมอยู่เนี่ยมีธนาคารน้ำใต้ดินเยอะมาก ซึ่งทำมาหลายปีแล้วมันจะมีความชื้นตลอด อย่างช่วงหน้าแล้งเนี่ยประโยชน์ของธนาคารน้ำใต้ดินนี่ก็คือระดับน้ำจะไม่ลดเลย จะลดก็น้อย ระดับน้ำเนี่ยระดับน้ำใต้ดินจะสูงมาก พวกที่เขาเจาะบ่อบาดาลเนี่ยก็ไม่ต้องเจาะลึกก็เจอน้ำเจอตาน้ำแล้ว อันนี้ประโยชน์จริงๆครับในสวนตรงนี้ เพื่อนๆว่างก็ไปดูแล้วก็ปรับใช้ในสวน มันไม่ได้เห็นผลในปีแรกหรอกนะครับ มันจะเห็นผลปีที่ 3 ปีที่ 4 ปีที่ 5 เป็นต้นไปและดีด้วย อ่ะออกทะเลไปไกลแล้วอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ